สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็วิ่งวิ่งมาในหนองนะครับ วิ่งมาก็มาเจอเต่านั่นนี่ แต่มันมาติดอยู่ในรางนะครับนี่ เอาน้องไปปล่อยดีกว่า เอาน้องไปปล่อยฮะ ใกล้วันที่หนึ่งแล้วนะ มีเลขเขาเนี่ย เพื่อนๆเห็นเลขอะไรก็ เอาไปแทงได้นะครับ ไม่มีปิงนะ ไปเจ้าเต่าน้อย ไปครับ เอาโรคภัยไข้เจ็บไป สงสัยฝนตกน้ำ น้ำสูงคงจะเดินขึ้นมานะครับเนี่ยถ้าเดินขึ้นมาไปในเมืองรถเหยียบแน่นอน ไปแล้วครับ